สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการโหนกระแสนะครับกระแสวันนี้ ลดประเด็นความร้อนแรงลงซะหน่อยนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ทำเรื่องของ คุณสนธิยานะฮะที่ไปร้องกับทางตำรวจเรื่องของนักแสดงนักร้องที่ออกมา call out นะครับ แล้วก็ทำให้เกิดกระแสเยอะแยะมากมายนะครับเมื่อวานนี้ มีทั้ง สิ่งที่เข้าใจในบริบทของการสัมภาษณ์แล้วก็ไม่เข้าใจนะครับหรือบางท่านอาจจะรู้สึกว่า ความเหมาะสมของผมอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในคำพูดบางคำ นะครับก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าผมก็เป็นตัวแทนของประชาชนจริงๆนะครับในการสื่อสารออกไปหรือถามคำถามออกไปนะครับ แต่แน่นอนครับวันนี้นะฮะเราขออนุญาตอย่างที่บอกไปครับลดกระแสหน่อยแล้วกันนะฮะเอาความสนุกเข้ามาหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้เครียดกันเยอะผมเองแทบจะกลายเป็นโรคซึมเศร้าทุกวันนี้คุณผู้ชมครับ วันนี้นะฮะเราจะพูดคุยถึงศิลปินคนหนึ่งนะครับเขาทำเพลงคุณผู้ชมครับคือเมื่อวานนี้เนี่ยหลังจากที่มีการสัมภาษณ์คุณสนธิยาไปแล้วก็มีคำพูดคำหนึ่งที่ผมหลุดออกไปก็คือคำว่า พี่อย่าแถพี่พี่อย่าแถเลยพี่อะไรประมาณอย่างนั้นนะผมก็ประมาณเนี้ยปรากฏว่าหลังจากนั้นคำพูดของผมคำนี้ มีคนคนหนึ่งเอาไปตัดเป็นเพลงขึ้นมานะครับ คนคนนี้เนี่ยเขาเอาเพลงเอ้ยเขาเอาเอาวลีของคนเหล่านี้ของนักแสดงของเอ่อ คนที่อยู่ในเอ่อ เขาเรียกอะไรอะวงการเนี่ยเอาไปตัดเป็นเพลงแล้วก็ออกมาปรากฏได้รับความนิยมกันหลายๆคนเลยนะฮะ วันนี้นะครับเราจะพูดคุยกับเขาครับคุณเอ้ BOTCASH นะครับสวัสดีฮะเอ้ครับ
สวัสดีครับพี่หนุ่มสวัสดีครับ
จริงๆเราสองคนก็รู้จักกันมาได้สักระยะหนึ่งก็นานแล้วนะ
ครับพี่
นะฮะเออแล้วก็คุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วแต่ว่าเมื่อวานนี้นะครับปรากฏว่าเออเอเองเนี่ยส่งข้อความมาหาพี่
ครับ ครับ ครับพี่
แต่พี่ไปเห็นตอนดึกแล้ว
<laughs> อ๋อครับคือพี่เห็นอยู่แล้วด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับ
เออพี่ไปเห็น เออพี่ไปเห็นตอนดึกแต่ว่าพี่ไปเห็นจากคนอื่นก่อนที่ส่งมาซึ่งส่งมาทุกช่องทางเลย
อ๋อครับ ครับ <laughs> ครับ
นะฮะมันเป็นเสียงของพี่ นะครับที่สัมภาษณ์คุณสนธิยาเมื่อวานนี้เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปพูดตรงนั้นขออนุญาตถามเอ๊ก่อน
ครับ ครับ
เอ๊บางคนอาจจะไม่เข้าใจอาจจะไม่ทราบเอ๊เป็นใครมาจากไหน
ก็คือเอเนี่ยปกติเอทำอาชีพเป็นดีเจโปรดิวเซอร์ครับแล้วก็เอเป็นศิลปินอยู่ในวง Boom Boom Cash ด้วยซึ่งปกติเอก็จะมีทัวร์คอนเสิร์ตปกติครับแล้วก็มีเล่นมีงานเดี่ยวเป็นดีเจในคลับใน
อ่า
festival อะไรพวกเนี้ยครับผมแล้วก็ทำเพลงเป็นโปรดิวเซอร์ให้กับศิลปินท่านอื่นด้วยอย่างเช่นพี่เป๊กผลิตโชคพี่กอล์ฟฟักกลิ้งฮีโร่เอ่อพี่เบิร์ดธงชัยอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือเคยทำงานแล้วก็มีไปทัวร์คอนเสิร์ตที่ที่เมืองนอกนะครับอันนี้ตอนที่ไปเล่นที่โตเกียวที่ญี่ปุ่น
อ่าอันนี้คือที่ญี่ปุ่นอันนี้คือคือเอ๊ก็ไปเหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่คือเอ๊ะเวลาเอ๊ะไปเอ๊ะจะเอาพิณอีสานไปเล่นด้วยเอ๊ะจะเอาดนตรีไทยไปเอาดนตรีล้านนาอะไรพวกเนี้ยมีแบบว่าเอามาผสมผสาน แล้วก็มันเลยทำให้มันเป็นกลิ่นใหม่เวลาชาวต่างชาติเขาได้ดูอะครับเนี่ยมี visual เป็นแบบว่าเป็นลำไทยเป็นอะไรพวกนี้ด้วยพยายามจะเอาความเป็นไทยของเรามาผสมผสานกับความเป็น อี ดี เอ็ม ความเป็นอินเตอร์อะไรเงี้ยครับ
อืมเขาชื่นชอบกันไหมฮะอันนี้ที่ไหนนะที่ญี่ปุ่นเหรอ
ที่อันนี้ที่โตเกียวครับใช่เป็น festival ครับ
เอาโตเกียวนะโอ้คนเยอะขนาดนี้เลย
ครับประมาณสักเกือบสองหมื่นมั้งครับถ้าจำไม่ผิด
โอ้โหแต่ภาพภาพแบบนี้เราจะเราไม่รู้จะได้เห็นอีกเมื่อไหร่
แล้วก็ ใช่ <laughs> อันนี้สองปีที่แล้วครับ
เออ
แล้วก็เวลาเล่นเอ๊ก็จะบอกว่าเนี่ยคือจังหวะสามช่าของบ้านผมนะอันนี้คือพิณอีสานคือดนตรีพื้นถิ่นของบ้านเราอะไรอย่างเงี้ย
ผมขอฟังนิดนึงได้ไหมฮะ
มันเลยตรงล้านนาไปแล้ว
อ่ะขอย้อนกลับไปตรงล้านนาสักนิดนึงอยากให้เห็นว่า เวลาที่ศิลปินเขาเอาของไทยเนี่ยไปให้กับชาวต่างชาติดูเนี่ยมันเป็นยังไง ตรงนี้ป่ะ
อันนั้นคืออันนี้มันไม่ได้มันไม่ได้มันเป็นภาพเฉยๆถ้า
อ๋อนี่เป็นภาพเฉยๆนะ
ใช่ครับ จะจะนิดหนึ่งเนี่ยตรงเนี้ยตรงนี้แล้วล่ะ
อ่า
เนี่ยครับดนตรีล้านนา ก็เอามารีมิกซ์เอามา mix ใหม่ให้มันเป็นดนตรีแบบ อี ดี เอ็ม ด้วย
อ๋อโอเค
แต่ก่อนเล่นเราก็จะพูดอธิบายว่าเนี่ยคือสิ่งที่แบบอะไรที่คุณได้ยินแปลกๆมันคือดนตรีไทยนะอะไรเงี้ยครับก็อยากบอกเขา
อือฮึ อ่าทีนี้อันแรกเลย คือขอพูดถึงเมื่อวานนี้ก่อน
ครับพี่
ถ้าหลายๆคนถามว่าเอ๊ะทำไมถึงเชิญเอ๊ะมามันต่อเนื่องมาจากเรื่องเมื่อวานนี้แหละคุณผู้ชมครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่ามีคนส่งมาเยอะมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวลองไปดูหน่อยลองไปดูหน่อยที่เขาส่งมาให้นะฮะ
ครับพี่
พี่ก็อย่าแถมาก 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 พี่ก็อย่าแถมาก
อ่าเนี่ยนะฮะ คือทำไมเอ๊ะทำไมเอ๊ะถึงต้องต้องเลือกเอาตรงตรงคำพูดคำนี้มามามาทำเป็นเพลง
คือมันเริ่มจากตอนแรกดูรายการพี่จบแล้วก็เหมือนแบบว่ามันมีอารมณ์อะไรบางอย่างค้างคาอยู่แล้วก็โพสต์รูปโพสต์รูปเอกับพี่หนุ่มตอนที่พี่หนุ่มไปที่บ้านเอเมื่อปีที่แล้ว
อือฮึอือฮึ
ก็โพสต์เหมือนประมาณแบบว่าดู เหมือนเหมือนพูดถึงพี่หนุ่มอากาศถึงรายการนิดนึงแล้วก็มีคนมาเม้นว่าแบบว่าทำไมไม่เอาคำว่าแถของพี่หนุ่มมาทำเพลงเยอะมากเป็นร้อยๆคอมเมนต์เลยผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยสงสัยต้องทำแล้วมีคนขอเยอะก็เลยนั่งทำตั้งแต่ตอนนั้นเลยจนถึงแบบประมาณทุ่มครึ่งสองทุ่มก็เสร็จก็โพสต์ลง
อืม
ก็คือมีคนขอให้ทำเราที่แรกไม่ได้คิดจะทำหรอก <laughs>
แล้วแล้วต้องเป็นคำนั้นด้วยเหรอ
ก็มันเป็นคำที่คนขอมาจริงๆคนขอมาอีกคำนึงคำว่าอุ้ยด้วยแต่ว่าคำว่าอุ้ยเนี่ยกักไว้ก่อนยังไม่ใช้เพราะว่าเราเราจะเก็บไว้ใช้ทำอะไรกันพิเศษพิเศษหน่อย
อืม เดี๋ยวทำทำอะไรกันเดี๋ยวคนตกใจ แต่อันนี้อันนี้เป็นภาพนานแล้วนะฮะ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวจะตกใจเนี่ยนานแล้วพี่หนุ่มยังหน้าเด็กอยู่เลยเนี่ยถ่ายตั้งนานแล้ว
อ่า เดี๋ยวคนจะตกใจว่า ทุกวันนี้ก็ยังเด็กสิ
อ๋อแน่
โอ้โธ่ แหมอันนั้นคือไม่ได้แต่งหน้านะอันนั้นตอนนั้นนะ
อันแน่
อ่า นี่นะครับ เขาแต่งแล้วจะแก่นะ แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็มีอีกอันหนึ่งที่คนไปแชร์กันเยอะมากเลยนะครับแล้วก็ในในเอ่อ
นักคอมหรือเปล่าเอ่ย
TikTok TikTok ก็จะแชร์กันเยอะมากเป็นเสียงนคร
อ่าครับ
ใช่ไหมฮะเป็นเสียงนคร
ใช่ครับใช่ครับ
ทำไมอันนั้นถึงเอาเสียงนครไปไปทำ
จริงๆเอ๊อยากทำเสียงนักคอมนานแล้วครับแต่ว่ามันยังไม่มีจังหวะหรือว่าคลิปหรือว่าเสียงอันไหนที่มันโดนใจที่แบบว่าเฮ้ยอันเนี้ยน่าเอามาเล่นแต่ว่าวันนั้นน่ะคือเหมือนแบบว่าด้วยสถานการณ์ตอนนั้นคนกำลังเครียดแล้วนักคอมพูดคำนั้นออกมาแล้วคนหัวเราะได้ทั้งประเทศเลยผมเลยรู้สึกว่าอันเนี้ยคือ moment ที่มันน่าเอามาทำเป็นเพลงต่อมันมีมันมันเหมือนแบบ ผ่านไปอีกกี่ปีเรากลับมาฟังเราจะจำได้ว่าเป็น moment ที่นักคอมพูดสิ่งนี้แล้วแบบทำให้คนหัวเราะทั้งประเทศได้
ซึ่งวันที่เอ๊ทำวันนั้นเนี่ยนครยังไม่เสีย
ยังครับวันนั้นนักคอมยังอารมณ์ดีอยู่เลย
นครยังไม่จากไป เออนะฮะ
ใช่ครับ
ผมขออนุญาตเปิดเสียงนครนะครับผมต้อง ขออนุญาตทางครอบครัวของนครด้วยนะฮะคุณไอซ์แล้วก็คุณแบงค์แล้วก็รวมไปถึงพี่เอ๋ภรรยานครด้วยนะครับขออนุญาตเปิดเสียงนครนะครับเพื่อให้หายคิดถึงนะฮะเป็นเสียงที่ทางฝั่งเอ๋เขาเคยทำเอาไว้นานแล้วนะฮะลองฟังดูนะฮะ
ครับ
แล้วก็อยากจะฝากอะไรให้กับแฟนๆคนไทยไหมว่าตัวเองตอนนี้ happy สบายดียังโอเคยังแข็งแรงยังสู้กับมันได้อยู่
สบายดีไหม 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 สบายดีไหม
อ่า เนี่ยนะครับจริงๆยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลย
ครับ
นะฮะเอ๊เห็นบอกว่าก่อนที่เอ๊จะมาทำเพลงเองเนี่ยนะฮะก็คือเห็นบอกเมื่อก่อนเคยเป็นรปภ นี่เรื่องจริงหรือเปล่า
อ๋อ จริงครับคือเอ่อเป็นอยู่พักหนึ่งครับ
ทำไมถึงไม่เป็นรปภเพราะอะไรฮะ
ตอนนั้นนะคือเอเรียนจบเอ่อเอเรียนสาขา Sound Engineer ซึ่งพอเรียนจบมาตอนนั้นคืองานที่รออยู่คืองานที่เป็น Sound Engineer อยู่ในห้องอัดก็คือคนที่อัดเพลงให้ศิลปินคนอื่นทำนู่นทำนี่ในห้องอัดเนี้ยครับ
อืม
เอเรียนสาขานั้นมาแต่ว่าพอพอจะต้องได้งานแบบนั้นจริงๆแล้วว่าเอรู้สึกว่าเหมือนแบบยังไม่ได้อยาก อยู่เบื้องหลังเต็มที่ขนาดนั้นยังอยากทำข้างหน้าอยู่แต่ว่าเรียนจบแล้วไม่อยากขอตังค์พ่อแม่
อืม
นะครับพอพอเรียนจบแล้วไม่อยากขอตังค์พ่อแม่ก็เลยเหมือนแบบว่า มองหาอาชีพที่มันจะเลี้ยงเราได้ในขณะที่เราสามารถทำเพลงไปด้วยได้
อืม
ก็พอดีตอนนั้นที่ Impact อะครับเขาเขาหารปภที่พูดภาษาอังกฤษได้ เอก็เลยไปสมัครเพราะว่าเข้างานประมาณแบบเจ็ดโมงเช้าสองทุ่มเลิกแล้วก็พอเป็นรปภเราต้องนั่งอาชีพเราเราคือเหมือนนั่งเฝ้าอะไรบางอย่างไม่ประตูก็สินค้าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งนั่งเฉยๆถ้าไม่มีคนมาคุยด้วยเราก็ไม่ต้องคุยกับใคร
อืม
ผมก็จะมีกระดาษแผ่นเล็กๆไว้ในไว้ในกระเป๋าอย่างเงี้ยครับแล้วก็คอยคิดเพลงคอยอะไรเงี้ยแล้วพอตอนคืนกลับบ้านเราก็มีเวลาประมาณ สามสี่ ชั่วโมงเพื่อทำมันลงไปในคอมก็ค่อยๆเก็บไปทีละนิดทีละนิดจนมันแบบเสร็จสองสามเพลงเราค่อยลาออกจากรปภแล้วมาตามความฝันอย่างอย่างเต็มตัวครับ
โอ้โห <chuckles> เออคือคือเรียกว่าต่อต่อสู้มาตลอด
ประมาณนั้น สู้ครับเพราะว่า ชอบเรื่องพวกนี้มากคือเราคิดว่าถ้าถ้าชีวิตไม่ทำดนตรีไม่เล่นเอ้ยไม่เล่นไม่เล่นดนตรีหรือไม่ทำเพลงก็คือคิดไม่ออกจริงๆว่าจะทำอะไรอะไรเงี้ยครับ
วันนี้อยู่เบื้องหลังใครบ้างไหมหรือว่ายังไง
เบื้องหลังก็ทำครับ
ทำทำให้ใครบ้าง
ก็มีพี่เป๊กผลิตโชคเนี่ยทำ
เป๊กผลิตโชคนี่ทำอ่า
อ่ะใช่นี่ก็กำลังทำอยู่ครับ
ครับ
ก็มีพี่กอล์ฟ Fucking Hero อ่าล่าสุดเพิ่งทำให้เจเลอร์ไปด้วย แล้วก็มีอ่ามีใครอีกนะ
อ่า
<laughs> เออพี่เบิร์ดธงชัยทำไปเพลงหนึ่งครับแล้วก็
ของพี่เบิร์ดนี่ทำเพลงอะไร
เพลงพี่เปิดให้ครับเป็นเพลงเต้นตอนนั้นทำเป็นเพลงของพี่เบิร์ดกับบูมบูมแคช
อ๋อ
นะครับแล้วก็เอ produce แล้วก็ มีอะไรอีกเนาะ เอ่อเพลงของ ดี ที เค ของของพี่โน้ตอุดมครับเพลงลองรวยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคก็คือเรียกว่าทำทำเยอะทีเดียว
ครับ ใช่ครับอ่ะ Happy Life Happy Wife ของ เอ็ม วี แอล ก็ก็ผม produce อ่ะอาการอย่างผมเขาไม่เรียกว่ากลัวเมียอะไรอย่างเงี้ยครับอ่ะ
อ่า พี่ถามนิดนึง วันนี้เอาเครื่องนี้มาเนี่ย สามารถทำแบบสดๆเลยได้ไหม
ก็ถ้าปกติที่ไปก็จะก็จะพยายามทำสดๆให้ดูแต่ว่าด้วยความที่วันนี้เราเป็นรายการสดเวลามีไม่เยอะเอ้กลัวเดี๋ยวมันจะเลยเถิดก็เลยอาจจะแบบว่าคงไม่ได้ทำทั้งเพลงกะว่าจะเอาเพลงแถที่ทำเมื่อวานเอาดนตรีมาแล้วก็ให้เห็น process อะไรบางอย่างที่เล่นกับเสียงพี่หนุ่มที่อัดวันนี้สดๆแล้วก็มากดอะไรเงี้ย
อ่ะ พี่พี่ถามนิดนึงปกติแล้วเพลงหนึ่งเนี่ยมันใช้เวลานานไหมที่ทำอย่างเมื่อกี้อย่างอย่างแถอย่างอะไร
นะนะ <laughs> เมื่อวานก็คือทำทั้งวันครับพี่
ทำทั้งวัน
ใช่ครับแต่ว่าทำเสร็จปุ๊บแล้วก็ปล่อย
อ๋อคือคือต้องทำจังจังหวะนี้เรามันไม่ได้มีอยู่แล้วใช่ไหมเราทำขึ้นมาเองเลย
อ่าใช่ครับมันมันมีบางอย่างที่มันเป็น pattern ของมันที่ที่เอสามารถหยิบจับมาใช้ได้เป็น loop เป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็คือเราก็ต้องขึ้นใหม่ทั้งหมดอยู่ดีมันก็เป็นเสียงกลองแยกมาเป็นอะไรให้แยกมาอย่างเงี้ยเป็นไฟล์แยกมา
อ๋ออ๋อ
ใช่ครับก็มีเขียนโน้ตใหม่บ้างอะไรบ้างแต่ว่าด้วยความที่เอทำ TikTok มาตลอดปีกว่าๆเอทำเป็นสิบสิบเพลงแล้วว่ามันเหมือนแบบมันเริ่มมันเริ่มชินมันก็เลยเหมือนแบบรู้สึกว่ามันทำได้เร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
เริ่มชิน ครับอ่ะงั้นพี่ขออนุญาต
อืม
ลงเสียงเลยได้ไหม
ได้
เอาตรงสดๆตรงนี้เลยนะ
ใช่ก็พี่หนุ่มก็อัดเสียงใส่นี่
ให้พูดว่าอะไร
ตอนนี้มันมีแฮชแท็กที่คนเขาเอาไปเล่นคือคำว่าโหนกระแถ
โหนกระแถ
ใช่หรือพี่หนุ่มมีคำอื่นเหรอ
โหนกระแถ
<laughs> ใช่ก็มันคือรายการโหนกระแสกับเพลงแถเมื่อวาน ก็เลยเป็นโหนกระแถ
โหนกระแถนะ
ใช่
อ่ะยัง
อ่ะเดี๋ยวกดอัดกัน
อ่ะนะ
ครับ
อ่ะยัง
ได้ครับ
โหนกระแถ
โอเค <laughs> อ่ะอีกทีก็ได้
เอาอีกทีไหม โหนกระแถ
โอเคครับ
อ่ะ อ่ะแล้วนะอย่างนี้นะ
<laughs> ก็ เดี๋ยว ก็คือขั้นแรกก็คือแบบว่าต้องเอาเสียงพี่หนุ่ม ตัดลงไปเอ๊ะจะเอาเสียงพี่หนุ่มเนี่ยตัดลงไปในให้ให้คนดูทางบ้านดูเครื่องนี้เรียกว่า Launchpad ที่เอ๊ชอบเล่นในในคลิปอะครับ
อืม
ก็คือปุ่มพวกนี้มันไม่มีเสียงเป็นของตัวเองมันเป็นปุ่มเฉยๆ
อืม
เอ๊ก็จะต้อง เออเอาเสียง ที่พี่หนุ่มพูดเมื่อกี้
อืม
ตัดปุ๊บแล้วก็เอาใส่ลงไปตามปุ่มนะครับขอขอเวลาแป๊บเดียว
อืม อ่า คือในระหว่างนี้เราจะพักเบรกก่อนไหมล่ะ
เบรกได้หรือเปล่า
ได้พักเบรกแล้วเดี๋ยวเอ๊ก็ลงแล้วเดี๋ยวกลับมาแล้วก็มาลองฟัง
ถ้าเบรกได้ก็ดี <laughs> อ๋อได้เลยครับได้เลยครับ
นะเพราะโหนกระแถนะ
ได้
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราพักสักครู่นะเดี๋ยวกลับมาลองมาฟังดูครับ
โอเค
อ่าโอเคกลับมาสู่รายการโหนกระแสนะครับ ก็ยังอยู่กับเอ้ BOTCASH นะครับก็คือเป็นโปรดิวเซอร์นะครับที่เรียกว่าหยิบเอาวลีดังๆของหลายๆคนเนี่ยนะครับเอามาทำเป็นเพลงแล้วปรากฏว่าเอาไปลงใน TikTok นะครับหรือว่าในสื่อโซเชียลเนี่ยโอ้โหคนนิยมกันมากนะครับแล้วก็มีการแชร์กันไปเยอะมากเลยนะครับเมื่อกี้นี้ผมให้ทางเอเนี่ยนะฮะเขาลองทำแบบสดๆให้ดูว่าเขาสามารถทำได้หรือเปล่านะครับ นะฮะก็คือเมื่อกี้ผมพูดคำว่าโหนกระแถไป
ใช่
อัดไปเรียบร้อยใส่เรียบร้อย
ครับ
เมื่อกี้เราพักไปน่าจะมาสัก เจ็ดแปด นาทีนะฮะเรียบร้อยหมดแล้ว
ครับ ก็คืออ่านเราก็คือตัดเสียงลงมาในนี้แต่ว่าทีนี้เดี๋ยวตอนเล่นเนี่ยก็พี่หนุ่มลองเล่นก็ได้นะ
อ่า ลองลองลองก่อนลองก่อน
สมมติว่าตอนนี้คำว่าโหนกระแถเมื่อกี้มันก็จะลงไปอยู่ในนี้ฮะ
โหน กระแถ
แล้วพอเราเล่นแล้วก็
อ่า โหนกระแถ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 
ใช่ไหมอย่างเงี้ย
อ่า
<laughs> เราก็
อ๋อนี่เมื่อกี้เสียงที่พูดไปก็คือเอาไปตัดลงอย่างนี้แล้ว
ใช่แล้วก็มีนี้ด้วย
กราบเปลี่ยน ฮะอะไรนะกราบเปลี่ยนกราบเรียน
<laughs> แต่
กราบเรียน
อ่า
กราบเปลี่ยนอ่า
แต่อันนี้เสียงพี่หนุ่มนะพี่หนุ่มเสียงพี่หนุ่มเมื่อกี้แล้วก็ไอ้คำนี้ด้วยใช่ทีนี้คือถ้าเกิดเออยู่บ้านเอก็จะค่อยๆแต่งกับดนตรีไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจออันที่ชอบ
อ่ากราบเรียน เมื่อกี้เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้ที่ให้พี่พูดคำว่ากราบเรียนนี่คืออัดเสียงพี่เข้าไปด้วยแล้วไปลงด้วยนะ
อ่าใช่อัดเมื่อกี้ตอนที่เบรก
โอเคโอเค
แล้วก็เอามากดใส่
โอเคอ่ะ
อ่า
อ่ะยังไงเอาลองดูซิแล้วไง
<laughs> เป็นอีกคำหนึ่งที่คนขอให้เอามาทำเพลงเยอะนะครับเมื่อวาน
กราบเรียนเนี่ยนะ
ใช่
กราบเรียน อืม
<laughs> ก็ทีนี้พอถ้าสมมุติว่าปกติเวลาเออยู่บ้านเอก็จะแบบ แล้วเราก็กดเล่นไปเรื่อย
พี่ก็อย่าแถมากแถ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 โหกระแถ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  โหนกระแถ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 พี่ก็อย่าแถมากกราบเรียนกราบเรียนกราบกราบกราบเรียนกราบเรียน
<laughs> คือ คืออันเนี้ยมันมันมันก็คือเหมือนแบบว่าจริงๆแล้วจะทำอย่างเงี้ยแต่ว่าใช้เวลานานนานในการคิด
นานกว่านี้
ใช่อย่างเงี้ยพี่หนุ่มก็เล่นได้
หลายชั่วโมงกว่านี้
ก็จะเป็นแบบ
ไอ้นี่มันคือเครื่องอะไรเหรอ
อันนี้เรียกว่า Launchpad ครับเป็นเป็น มิดี้ controller อย่างเงี้ย
อ๋อที่เขาที่ที่เขาจะใช้กันอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ก็ มันมันมีหลายรุ่นหลายเครื่องครับแต่อันนี้เอเอชอบเล่น
พี่ต้องกดปุ่มไหนเนี่ย
พี่หนุ่มกดปุ่มนี้อันนี้โหนอ่า
โหนกระแถ
ขาปุ่มนี้
โหนกระแถ
แล้วก็กราบเรียนอยู่นี่
กราบเปลี่ยน
สีชมพู
กราบเปลี่ยน
อ่าใช่
โหนกระแถ
แล้วก็อ่ะเล่นได้
โหนโหโหโหน กระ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  โหนกระแถ
<laughs>
โหนกระแถ
อ่ะลอง
กราบเปลี่ยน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 
อ่ะ
ต้องกดให้ได้ยี่สิบหกครั้ง
<laughs>
นะฮะ
ครับ
อ้าวโอเคเนี่ยคือทำให้ดูสดๆว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็คือเดี๋ยวนี้คือเขาจะหยิบอันนี้ออกมาแล้วก็มาทำกันพี่ถามนิดนึงดีไอ้กรณีของโควิดตอนนี้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของเอ้ลำบากมากขึ้นไหม
อ่าใช่ครับ ครับ คือมันกระทบเรื่องหลักๆสองเรื่อง
อืม
ก็คือเรื่องรายได้นะครับแล้วก็เรื่องความฝันของอาชีพเอ
ฮะ อืม
มันมันรายได้ก็คือว่าปกติเราเราทัวร์คอนเสิร์ตคือรายได้เอหลักมีสองทางเอ้ยมีรายได้หลักคือการทัวร์คอนเสิร์ตกับ Boom Boom Cash แล้วก็รายได้รองคือการไปเอ่อเป็นงานเดี่ยวของ
อืม
BOTCASH ของเอเองที่ไปดีเจไปออกอีเวนต์ไป
อืม
festival อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ซึ่งตอนนั้นเราคิดว่าเรามีสองงานและมีทั้งงานหลักและงานรองเราน่าจะอยู่อย่างเงี้ยไปได้อีกนานเราคิดว่ามันมั่นคงพอประมาณเลยล่ะแต่พอโควิดมาปุ๊บคือความคิดนั้นมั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 นใช้ไม่ได้เลยครับ
อืม
งานหลักเรางานงานหลักกับงานรองเราแบบว่าจากที่เคยมีรายได้ทุกเดือนมันก็กลายเป็นว่ามันก็ไม่มีครับก็แต่ว่าก็ทุกคนก็โดนหมด
ปกติแล้วเมื่อก่อนขอโทษนะพี่ถามอย่างนี้รายได้ของเราเนี่ยในแต่ละเดือนเนี่ยเราได้เดือนประมาณเท่าไหร่
ครับ เอ่อประมาณ แปดหมื่น ถึงแสนกว่าๆครับถ้าช่วงพีก็ก็
อันนี้คือเรารับงานแปดหมื่นถึงหนึ่งแสนต่อหนึ่งเดือน
อ่าใช่ ตอนหนึ่งเดือนใช่ครับ
แล้วณวันนี้ล่ะ
บางเดือนก็ไม่ได้สักบาทเลย <laughs> ก็มันไม่มีคอนเสิร์ตอ่ะพี่
จริงเหรอ อืม
<laughs> มันก็ตอนนี้ผมก็ทำได้แค่งานเบื้องหลังแล้วก็อ่าปีที่แล้วก็ยังตอนที่ล็อกดาวน์ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองยังมีศิลปินหรือว่าแบรนด์ที่ยังอยากจะทำเพลงเก็บเอาไว้เพื่อจะได้กลับมาใช้ตอนที่สถานการณ์กลับมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่พอมันมาถึงครั้งที่สามครั้งที่สี่ตอนนี้ทุกคนก็คือเงียบหมดทุกคนก็คือแบบไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยไม่
อือหือ
เราก็ไม่ค่อยมีแรงบันดาลใจจะทำงานกันอะไรเงี้ยครับผม
อือหือก็คือแย่ไหมตอนนี้เราต้องเปลี่ยนเราตัวเองต้องทำยังไงอะในการที่จะต่อสู้
คือตอนที่มันเกิดวิกฤตขึ้นมาก็คืออย่างอย่างที่ตอนแรกว่ามันมันไม่มีรายได้เลยแล้วก็ที่แน่ๆก็คือว่าเราไม่ได้ออกไปทำงานอะไรอยู่แต่บ้านสิ่งแรกที่เอทำก็คือว่ามองหาว่าจะทำอะไรดีให้มันเหมือนมีมีอะไรให้เรายึดไปไม่ให้เราฟุ้งซ่านนะครับเพราะมันเบื่อมากๆแล้วว่าก็เลยเกิดไอเดียว่าทำ
อืม
TikTok ดีกว่าเพราะว่าหาเวลาทำมานานแล้วอยากจะสร้างให้ให้ account นี้มีคนติดตามอย่างจริงจังเพื่อที่ว่าวันหนึ่งถ้าเกิดว่าเรากลับมาทำงานตามปกติแล้วเราจะได้มีช่องทางในการโปรโมทซิงเกิลใหม่ๆของเราใน TikTok ตอนนั้นก็คือคิดแค่นี้แต่ว่าเริ่มจากการทำสนุกๆเพื่อบรรเทาความเครียดของตัวเองแล้วก็คลายเครียดให้คนอื่นที่ได้ดูด้วยทำไปทำมามันเริ่มกลายเป็นช่องทางเดียวของเอที่ตอนนี้มีรายได้เข้ามาบ้างจากสินค้าที่มาจ้างให้ทำรีวิวให้ให้ทำเพลงให้สินค้าแล้วก็ถ่ายคอนเทนต์ลงใน TikTok อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เพิ่งจะเริ่มมามีเมื่อแบบช่วงปลายปีที่แล้วนิดๆหน่อยๆใช่ครับก็คือตอนนี้ก็จะมีอ๋อพอดีว่าเอเป็นโปรดิวเซอร์แต่งเพลงเอก็จะมีพวกยอดสตรีมมิ่งกับค่า
คือถ้าไม่งั้นก็คือแย่เลย
royalties พอแต่งไว้หลายๆเพลงมันก็จะมีเข้ามาทุกๆ สองสาม เดือนรวบมาให้เรามันก็ช่วยได้ด้วยครับตรงนั้น
อ่าฮะ
ครับ
อ่าก็ยังไงก็ก็ชีวิตก็ต้องสู้กันไป
ใช่ครับแต่ว่าที่เสียดายที่สุดคือจริงๆแล้วอ่ะเออ่ะที่บอกไอกระทบอย่างที่สองที่เอบอกว่าเรื่องความฝันของอาชีพคือเออ่ะเพิ่งได้ปล่อยเพลงกับค่ายอินเตอร์ที่มันเป็นค่ายที่มีศิลปินระดับโลกที่เอชื่นชอบเขาครับอยู่ในค่ายนี้ซึ่งเอสู้มา เจ็ดแปด ปี บินไปเมืองนอกหลายประเทศหลายปีติดๆกันเพื่อจะไปหาเขาไปทำงานให้มันสำเร็จ ให้มันเกิดเป็นเพลงนี้ที่เอจะได้ปล่อยกับเขาอะครับ ซึ่งมันจะเป็นก้าวสำคัญของอาชีพเอ พอทำจนสำเร็จ เอจะมีทัวร์คอนเสิร์ตไปที่จีน ตอนนั้นเริ่มคุยกันแล้วว่าจะไปทัวร์ที่จีน สิบ กว่าที่
อืม
พอมันมันกำลังจะเริ่มอ่ะพี่มันก็เกิดเหตุการณ์โควิด ทุกอย่างที่สร้างมามันพังหมดเลย connection ที่มีก็คือแบบเอเจนซี่บางบางเจ้าก็คือปิดไปแล้ว คนที่จัดงานบางคนก็เลิกจัดแล้วอะไรเงี้ยมันคือ connection ที่เราสร้างมา เจ็ดแปด ปี แต่ว่า connection ที่สร้างมามันกลายเป็นใช้ไม่ได้หลายคนแล้วแล้วก็ใช่มันอ่ามันมันไม่มีการเขาเรียกว่าอะไรการต่อเนื่องที่ที่ไปหาเขาทุกปีประจำด้วยอะไรเงี้ยครับ
มันพังทลายไปหมด อืม อืมนะฮะเออเห็นบอกจะเปิดอะไรเปิดเปิดด้อม อะไรคือคำว่าเปิดด้อมด้อมคืออะไรเหรอ
คืออ่ะไหนๆก็คือด้อมเนี่ยคือ เป็นชื่อเรียกแฟนคลับ ก็เป็นแฟนด้อมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็
เออพี่พี่เห็นเขาแล้วเข้าไปดู Twitter เนี่ยก็จะมีคำว่าด้อมเนี่ยเยอะด้อมด้อม
ใช่ครับก็อย่างเช่นด้อมของ
อ่า
Blackpink เขาก็จะชื่อ Blink อย่างเงี้ย
อ่าเอาเป็นกลุ่มแฟนคลับเขาเรียกว่าด้อม
ซึ่ง ใช่ ใช่ใช้เรียกแล้วก็จะมีชื่อกลุ่มด้อมของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ซึ่งก็ พอดีว่ามีคนขอให้เอเปิดด้อมเยอะ เขาจะได้เข้ามารวมตัวกันโดยอยู่ที่นี่ที่เดียวว่าที่นี่แหละคือที่ที่แบบเราจะ support ซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยครับ เอก็เลยว่าคิดมานานแล้วว่าจะเปิดด้อมแต่ว่าวันนี้พี่หนุ่มถามพอดีก็เลยแบบว่า
อืมอืม
อยากจะเปิดด้อมชื่อว่า Magical อันนี้บอกเลยแล้วก็แฟนๆ ทุกคนทั่วประเทศที่ดูอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเอจะเปิดด้อมชื่อ Magical แล้วเราก็มาร่วมอยู่ด้วยกัน เราจะคือที่เอใช้ชื่อนี้ครับ เพราะว่าหนึ่งคือตอนตอนที่ทำเพลงมาเรื่อยๆ ตอนนี้เจอใครคนจะชอบบอกว่าเหมือนแบบเหมือนเราใช้เวทมนต์ในการสร้างเพลงเสกเพลงขึ้นมาอะไรเงี้ยเราก็มองว่ามันเป็น
อ๋อ
magic อย่างหนึ่ง
ครับ
แล้วเอมองว่า Magical มันคือความมหัศจรรย์ด้วยที่แบบว่า เหมือนในช่วงที่มันเกิดวิกฤตในชีวิตเอกลับได้คนมา support เอเป็นล้านๆคน มันดูมหัศจรรย์เหลือเกินที่แบบว่าเราสร้างโอกาสขึ้นมาในวิกฤตของชีวิตเราเนี่ยคือครั้งแรกจริงๆในชีวิตที่แบบมันวิกฤตมากๆแล้วเราสร้างโอกาสขึ้นมาได้อะไรเงี้ยครับเอมองว่ามันเป็นความมหัศจรรย์แล้วก็เป็นเหมือนเป็นเวทมนต์ที่ทำให้เราได้เจอกันระหว่างแฟนๆกับเอ
อือฮึ
ก็เลยคิดว่าจะใช้ชื่อด้อมว่า Magical ครับผม
อืม
ก็เดี๋ยว เดี๋ยวจะประกาศรายละเอียดใน Facebook ต่อไป
ได้
ครับ
ทีนี้ทีนี้มีเพลงอื่นๆไหมฮะที่เราได้มีการทำเอาไว้แล้วมีที่คนก็จดจำแล้วรู้สึกว่าโอ้ยเอ้ยอันเนี้ยคือเป็นเอ๊ทำอะไรเงี้ยมีอีกไหม ที่คิดว่าเออมันเป็นเพลงที่แบบโอ้โหสุดแล้วอันเนี้ย
เออ ก็อย่าแซวผมหน้าม้าหนูครับ
คืออะไร
ของเอเอาคือด้อมของ Blackpink อ่าด้อมของ Blackpink ชื่อว่า
คือบลิง
Blink
เออ
เขามาขอเอเยอะมากเยอะแบบ คือเราเห็นเขาว่าอย่าแซวผมหน้าม้าหนูของพี่ลิซ่าใน TikTok เนี่ยเยอะมากเป็นพันๆคอมเมนต์จนเอ๊ะแบบว่าเอ๊ะมันคืออะไรวะเพราะตอนนั้นเราเราเราไม่เคยดูคลิปนั้นก็เลยเข้าไปดูครับแล้วก็เป็นคลิปลิซ่าเขาไลฟ์คุยกับแฟนๆชาวไทยแล้วเขาเพิ่งตัดผมหน้าม้ามาก็เขาก็บอกว่าไม่ชอบหรออย่าแซวหนูสิอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันน่ารักมากๆครับเอ๊ก็เลยแบบว่าโอเคงั้นตัดมาทำเป็นเพลงเพราะว่า
อ่า อ่า
Blink เขาขอมาเยอะมากเอ๊ก็จะเอาใจ บี ที แฟนคลับ บี ที เอส มาขอเอ๊ก็ทำให้อะไรเงี้ยก็คือทำทำให้หลายๆกลุ่ม ทีนี้ปรากฏว่าคลิปนั้นพอทำออกไปเนี่ยมันมันเหมือนแบบมีคนเอาไปทำท่าเต้นต่อ
อืม
ใน TikTok แล้วมันก็กลายเป็นสิ่งที่เหมือนไวรัลไปเป็นร้อยร้อยล้านวิวผมก็ตกใจเหมือนกัน <laughs> ใช่ครับ
อ๋อเหรอ วันนี้เอามาไหม
มี
มีไหมขอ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 พี่ขออนุญาตขออนุญาตทางคุณลิซ่าแบ็คพิงด้วยนะฮะขออนุญาตเปิดหน่อยนะคุณเอเขาทำไว้นะฮะขออนุญาตนะครับมาลอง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 เปิดดูนะฮะ
มี <laughs>
คน เรา เรา น่ารักไหม นั่นจะไหมโค เรา เราน่ารักไหมนั่นจะไหม
จริงๆจะมีวิธีการทำด้วย
ไม่ไปโรงเรียนกันเหรอ ทำไมยังไม่นอน ทำไมไม่นอนกันคะ อย่าแซวผมหน้าม้าหนู ไม่น่ารักเหรอคะ
อืม
ไม่ถูกใจเหรอ ไม่น่ารักเหรอคะ อย่าแซวผมหน้าม้าหนู
อืมอันนี้อ๋อโอเค
ตอนในคลิปเต็มจะมีตอนที่แบบว่าเหมือนมีเสียงลิซ่าแล้วเอ๊ะเอาเสียงเขามาเปลี่ยนยังไงจนมันกลายเป็นเพลงอย่างนี้ด้วยครับใช่แล้ว
อ๋อเป็นเสียงของลิซ่าอันนี้ใช่ไหมอันนี้ป่ะ
อ่าอ่าใช่ใช่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
หน้าม้าหนู มันไม่น่ารักเหรอคะ
น่ารัก Let's go ก่อนอื่นก็ตัดคำว่าหนูออกมาเรียงใหม่นะครับ
อย่าแซวผมหน้าม้าหนู หนู
แล้วก็เรียงใหม่นะครับ
หนู
พอเรียงใหม่เสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ครับ
หนู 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 ห
แล้วเราก็จะเปลี่ยนคำว่าหนูเมื่อกี้ให้กลายเป็นเสียงเพลงนะครับผม
อืม
อืมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อโอเค
พอจัดใหม่เสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้
พี่ถามจริงๆเหอะเอาเสียงคนนู้นคนนี้เข้ามาทำเป็นเพลง เคยถูกเขาฟ้องบ้างไหม
ไม่เคยเพราะว่าเอ๊ไม่ได้เออเอ๊ไม่ได้ใช้ขาย
อืม
เอ๊ไม่ได้ขายไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาไปแบบว่าเหมือน คือมันมันฟ้องไม่ได้เพราะเราไม่ได้เอาไปขายครับแล้วสิ่งที่เอ๊หยิบจับมามันอยู่บนอินเทอร์เน็ตหมดเลยเอ๊ไม่ได้ไปขโมยคอนเทนต์อะไรที่มันเป็นความลับของใครมา
อืม แล้วขออนุญาตใช่ไหมขอก็บอกนะอย่างอย่างเช่นเมื่อวานก็จะส่งมาบอกพี่
ขอ อ่าใช่ครับขอเขาก็คือแรกๆอ่ะก็คือเราทำของเมืองนอกซะเยอะเราก็ไม่รู้จะไปขอเขาไงเราก็ทำแต่ว่าคือไอ้ของพวกเนี้ยในในอินเทอร์เน็ตมันเขาทำกันมาหลายๆปีแล้วมันไม่ได้
อ่า
ตราบใดที่คุณไม่ได้เอาไปขายนะครับแล้วก็แต่ถ้าในไทยเนี่ยถ้ารู้จักใครก็จะขอก่อนแล้วก็แรกๆก็ไม่ค่อยได้สนใจเรื่องพวกนี้แต่ว่าพอเริ่มมีชื่อเริ่มมีคนรู้จักเยอะก็ผู้จัดการเขาก็จะคอยแบบว่าจะทำอันไหนบอกพี่เดี๋ยวพี่ลองโทรไปขอเขาให้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อื
ใช่ครับ
มโอเคนะครับ
แต่จริงๆถ้าอยู่บนอินเทอร์เน็ตเราจับมาเล่นได้อยู่แล้วครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
อืม
คือจริงๆอย่างที่บอกไปคุณเอเนี่ยก็เอ่อชวนผมเหมือนกันนะชวนผมไปทำด้วยเหมือนกันนะฮะคือผมก็ยังงงอยู่ตอนที่ติดต่อผมว่าเอ๊ะชวนผมทำไมถึงคิดจะชวนพี่ไปทำอะไรด้วยเพราะอะไร
<laughs> ก็คือเอ่อเอ๊มีความคิดว่าคือเอ๊อยากจะ produce เพลงอยากจะทำอัลบั้มเดี่ยวเป็นอัลบั้มในแบบของเอ๊ ซึ่ง ด้วยความที่ปกติเอชอบเอาเสียงนู้นเสียงนี้มาทำเป็นเพลง ก็เลยคิดว่าถ้างั้นในอัลบั้มเอเนี่ย เอาคนที่ไม่ใช่นักร้องมาร้องด้วยดีกว่า
อืม
<laughs> ก็เลยเหมือนแบบว่าอ่ะเราก็เริ่มเริ่มชวนคนในวงการอื่นๆ คือคือจะมีนักร้องด้วยมีแรปเปอร์ด้วยหนึ่งคนสองคนอะไรเงี้ยครับต่อเพลงแต่ว่า
แต่ยังบอกชื่อไม่ได้ใช่ไหม
บอกได้บางคนอย่างอ่ามีอ่าคนแรกมีพี่สิงโตนำโชค
อย่างเช่น
คนแรกที่ที่ที่ทำด้วยกันนะครับ
อันนี้คือที่จะเป็นจะเป็นอัลบั้มเหรอเป็นอะไร
จะเป็นอัลบั้มของเอครับ
เป็นอัลบั้มเร็วๆนี้
กำลัง ไม่ไม่เร็วๆนี้กำลังทำอยู่
อ่า
ใช่ใช่แต่อ่า เร็วมันก็อาจจะปลายปีวางแผนไว้ว่าถ้าเป็นไปได้อยากให้เสร็จ
อ่าแล้วแล้วยังไงอีกฮะ
อ่าครับ แล้วก็
มีใครอีก
อ่ามีพี่สิงโตนำโชคเป็นเพลงแรกนะครับ แล้วก็คนที่สองที่ร่วมทำด้วยก็คือพี่ลูกเกดเมทินี
อืม
นะครับ แล้วก็คนที่สามสี่ห้าขออุบไว้ก่อน ครับ
อืม
แต่ว่าที่แน่ๆมีมีพี่หนุ่มกรรชัยด้วย
คือเชื่อไหมเขาโทรมาหาผมหลายครั้งมากนะเอ๊โทรมาหาผมหลายครั้งมากตั้งประมาณสักเกือบเกือบปีแล้วนะ
ใช่ครับ
นะก็โทรมาแบบบ่อยมากหลายครั้งแล้วก็ให้ทางผู้จัดการก็โทรมา แล้วว่าอยากเนี่ยช่วยหน่อยพี่บอกพี่ร้องเพลงไม่เป็นบอกที่ผ่านมาเคยร้องเพลงนี่ก็อับอายขายหน้าเขาไม่รู้เท่าไหร่แล้ว อย่าอย่าแบบอย่าอย่าอย่าฆ่าพี่ทางด้านนี้เลยเอ๊บอกไม่เป็นไรบอกมาแล้วกัน
เดี๋ยวจูนให้
เออเชื่อไหมว่าสุดท้ายผมตกหลุมเขา นะผมตกหลุมเขาผมเผลอไป ที่ห้องอัดเขามาวันเดียวแล้วได้แบบนี้มา ลองฟังเอาขอสั้นๆนะขอสั้นๆ
ให้ คือเพลงยังไม่เสร็จดีให้ฟังท่อนเดียวท่อนเดียวนะ
ท่อนเดียวอ่ะท่อนเดียวอ่ะลองดูอ่ะ
ก็จะเป็นท่อนที่เป็นเสียงเอกับเสียงพี่หนุ่มสลับกัน
อ่ะลองดู
อันนี้เปิดจากทางเอหรือว่าจากใน control ดี
อ่ะทางเอเลยฮะอ่ะลองดู
โอเคครับ
เพราะอันนี้คงไปอยู่ที่ไหนไม่ได้อ่ะ
อืม
ถ้าพูดไม่จริงพี่ผมซัดจนกระเด็นนะ
หิวแสงเหรออันนี้กูจัดให้อยากดังเหรออันนี้กูจัดได้อยากเป็นกระแสเหรอกูพาโหนไหม
อ่า
เอาแค่นี้นะ
อ่า
เอาแค่นี้นะ
ให้ฟังแค่นี้ก่อน เมื่อกี้ ใครไม่ได้ตั้งใจฟังคือผ่านไปเร็วมาก
ฮะ
ใครใครที่ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจฟังอ่ะเมื่อกี้ผ่านไปเร็วมาก
ผ่านไปเร็วมากใช่ไหม อีกทีอีกที
เอาอีกทีเหรอ
อ่ะอีกทีดิ
ได้พี่
เอาอีกทีดิ
ยังไม่เซอร์ไพรส์นะ
พี่ยังไม่ได้ฟังเหมือนกันแต่หลังจากพี่ลงเสียงลองขอขอขออีกทีอ่ะอีกทีอ่ะ
อะไร อ่ะโอเค ทุกคนตั้งใจฟังนะครับผมแป๊บเดียวจริงๆใช่ยังอยากอุบไว้เป็นเซอร์ไพรส์
นี่คือนิดเดียวท่อนเดียว จริงๆมันจริงๆพี่อัดไว้หมดเพลงแล้วนะ
คือคืออ่าใช่จริงๆอัดเสร็จแล้ว แต่ว่าเราอยากเก็บไว้ก่อนนะเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์
อ่ะโอเคอ่ะอ่ะนิดนึง
ให้ฟังแค่นี้ก่อน
ถ้าพูดไม่จริงพี่ผมซัดจนกระเด็นนะ
หิวแสงเหรออันนี้กูจัดให้อยากดังเหรออันนี้กูจัดได้อยากเป็นกระแสเหรอกูพาโหนไหม
นั่นแหละ <laughs> พี่หนุ่มรู้สึกยังไงที่ได้ไปทำเพลงกับเอผมถามพี่มา
ถามพี่เหรอ
<laughs> เนี่ยเปิดออกมา
ขอโทษนะพี่โคตรอายเลย
เปิดให้ใครฟังมีแต่คนชอบพี่หนุ่ม
เหรอทั้งเพลงอะเหรอ
เนี่ยเขาหัวเราะกันทั้งสตูเลยเนี่ย
เขาขำพี่อะดิ
<laughs> เขาหัวเราะมีความสุข
เขาไม่ได้หัวเราะเพราะเขาขำพี่ ใช่ไหมอ้าวโอเคเอ๊นะครับก็ไว้เดี๋ยวรอฟังเพลงของเราแล้วกันนะฮะก็เป็นเพลงของเอ๊แล้วกันแล้วก็ให้ผมไปเอ่อร่วมเขาเรียกอะไรอ่ะเอ่อ
<laughs> ครับ ครับ featuring ครับผม
เอา featuring ด้วยมาไปไปไปแจมด้วยนะครับก็ขอบคุณเอ๊มากที่นึกถึงพี่นะครับแล้วก็ขอบคุณที่ทำเพลงสนุกสนุกแบบนี้ออกมา
ใช่ครับ <laughs> ครับ ขอบคุณพี่เช่นกันครับที่ชวนผมมา
นะครับ ขอให้สู้ในเรื่องราวของเศรษฐกิจตอนนี้ให้ได้นะครับผ่านพ้นไปได้ดี
ขอบคุณครับ ครับพี่
นะครับขอบคุณมากนะครับเอ๊ครับ
ขอบคุณครับ
เอาคุณผู้ชมครับก็ถือว่าวันนี้เนี่ยก็ผ่อนคลายนะครับเพราะว่าก็เครียดมาทุกวันแล้ววันนี้ทั้งสัปดาห์เลยนะฮะก็นำเสนอเรื่องของฟ้าทลายโจรนำเสนอเรื่องของการแยงจมูกผมก็แยงให้แล้วนำเสนอเรื่องกระชายขาวนำเสนอเรื่องของดาราคอเอาท์วันนี้ขอเบาๆเป็นเรื่องแบบนี้ผมต้องขออภัยนะฮะถ้าเกิดว่าหลายๆคนอาจจะไม่ถูกใจนะครับแต่ก็ถือว่า สนุก
ขอบคุณครับ
นะครับ